<laughs> มาครับวันนี้เดี๋ยวผมจะไปแจกสูตรน้ำเขียวในตำนานนะ เอาไว้ปาร์ตี้กันตอนปีใหม่ม่วนบดมือบดคืนแน่นอนเฮ้ยจัดไปอย่าช้าโอ้ยโอ้ยหาน้ำแข็งมาใส่ก่อนเลย ต่อด้วยคาราบาวกรีนแอปเปิล <laughs> ใส่เข้าไป แล้วก็มิกช็อต สูตรน้ำเขียวในตำนานง้า และที่ขาดไม่ได้เลย พระเอกของเรา สุราข้าวหอมตะวันแดงฟางเงินขวดเขียวเลี้ยวไปซื้อมาจาก ซี เจ หน้าปากซอยเมื่อกี้ <laughs> จัดไปสี่ช็อตนะนี่อืม ทีนี้ก็ คูเลคูเลเข้าไป ชิม หวานเจี๊ยบ